วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัว Samurai Saber กันนะครับ จะมีที่ชูดแบบนี้เลยครับ สายจะยาวมาก สายจะยาวกว่าที่ชุดอื่น ยาวเลยกล้องเลย นี่เป็นที่ชุดที่ยาว เพราะว่าผมชอบที่ชุดอย่างนี้นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นประมาณแทบทุกคลิปที่ผมมีที่ชุดอย่างนี้ ประมาณแล้วก็มีสีแดงด้วย แต่มาดูชิ้นส่วนของ Samurai Saber นะครับ Samurai Saber เนี่ยจะมีกิมมิคตรงนี้นะครับ แบบตรงนี้จะแบบ ถือว่า Impact Drake นะครับเข้ามา ตัวที่ ตัวนี้ครับพอโจมตีไป นี้จะหดลง ตรงนี้จะเป็นอีก วิธีนึง บอกว่าสังเกตดีครับผมว่ามุมนี้จะมีแบบมุม upper นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย bit level นี้มันเป็น สีม่วงนะครับ แต่ว่ามันสะท้อนแสงทุกคนเห็นไหมครับ แป๊บนึงนะครับ เพราะอันนี้อันนี้มันเป็นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวปิดไฟแป๊บนึงครับ เนี่ยจะเป็นสีม่วง เป็นบิดแบบนี้จะยึดเกาะสนามได้ดี ให้เป็นสองหกศูนย์ สองหกศูนย์เนี่ย ใช้แบบผมว่าใช้ดีนะครับ แบบสมมติว่าแบบเราจะเน้นการโจมตีตรงไหนอย่างเงี้ย สมมติว่าเราใส่กับดานบัสเตอร์ จะเน้นการโจมตีสองมุม ก็คือมีมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ ผมว่าจะใช้ดีนะครับ แต่ผมจะลองหา combo ของ Samurai Saber ด้วยครับ ผมว่า Samurai Saber น้ำหนักก็ ดีนะครับ ผมว่า ผมใส่เข้าไป นี่คือ launcher ครับ จะมีด้ามจับในตัวไม่สามารถแกะออกได้ครับ ตรงนี้ก็แกะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปดูที่สนามกันเลยนะครับ แล้วจะไปหา combo กันด้วย เย้ มาถึงที่สนามกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มการ battle เลยครับ ผมจะลองเอา Samurai Saber ลงก่อนนะครับ แล้วก็เอาดานซอสเนี่ยลงตามที่หลัง go ผมเห็นนะครับ Samurai Saber จะเหมือนเสียแรงลงไปก่อนนะครับ แต่ดานซอสก็ เหมือนเสมอนะครับ มันน่าจะเสมอนะครับ ผมขอลองใหม่อีกทีนึงนะครับ Three two one go. ดาซอสได้ไปหนึ่งแต้ม ดาซอส ชนะนะครับ อย่างว่าผมจะลอง ใส่ ratchet ดูไหมครับเหมือนเมื่อกี้ ratchet จะหลุด นี่ได้แล้วครับ Three two one go. จะลองชูดดูใหม่นะครับ เมื่อกี้ชูดลงสนามไปก่อนนะครับ Three two one go go. ดาซอสเบิร์สซามูไร saber ดาซอสชนะนะครับ แต่เหลือแค่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าดาซอสเนี่ยเป็นตัวที่ เป็นตัวแบบ บี เอ็กซ์ เป็นตัวแบบ บี เอ็กซ์ ที่แบบรุ่น ยู เอ็กซ์ ก็แบบสามารถ ใช้แล้วชนะได้นะครับ Three two one go. โดนเบิร์ดอีกแล้ว ผมขอ battle ใหม่หมดเลยนะครับ battle ใหม่หมดเลย ผมว่าเราใช้ของ Samurai Saber หลวมนะครับ Three two one go. Go. ผมจะ battle ใหม่หมดเลยนะครับ ดาซอส spin finish ซามูไร saber ได้หนึ่งแต้ม ดาหนึ่งต่อศูนย์ Three two one go go. ดาซอสบิดหลุดครับ แต่ก็ไม่เชิงหลุดนะครับ ผมว่าน่าจะบิดแตกมากกว่า นี่ เพราะว่าซามูไร saber น่าจะใช้ได้ดีนะ bit level เนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบยึดเกาะสนามได้ดีมาก แล้วก็แบบ ทำแบบดาซอสอย่างเงี้ย ดาซอสเป็นตัวแรกๆเลยที่ ที่เปิดมาในเรื่อง เบย์เบลด X เนี่ยเป็นตัวแรกที่ผมซื้อ นี่ครับ ก็มีรอยเยอะมาก ผมใช้ที่ชุดแบบเชือกเพื่อชุดดาซอสออก three two one go go สองต่อศูนย์นะครับ นี่เราตัดสินแล้วนะครับ three two one go go นี่แล้วก็ปล่อยดาซอสลงไปนะครับ ดาซอสทำ spin finish ซามูไร saber ได้ แต่ไงซามูไร saber ก็ยังชนะอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ซามูไร saber ทำดาซอส spin ไปสองรอบ ดาซอสเพิ่งมาทำ spin ของ ซามูไร saber ซามูไร saber ก็เลยชนะไป ทีนี้ซามูไร saber ก็ จะมาเจอกับเฮลไซนะครับ คนน่าจะรู้จัก เฮลไซ three two one go go เดี๋ยวผมผมชุดพลาด ผมชุดพลาดบ่อย จะลองลองดูใหม่นะครับ three two one go ด้วยความที่เป็น bit taper เนี่ย ของ เฮลไซครับ ไม่ค่อยล้มง่าย เดี๋ยวซามูไร saber จะเสียแรงลงไปก่อนครับ ก็จบไปด้วย spin finish ก็คือหนึ่งต่อศูนย์เฮลไซได้หนึ่งแต้มซามูไร saber ได้ศูนย์แต้ม three two one go go ผมใส่ตัวเบ เปล่าเมื่อกี้ผมใส่แล้วแต่มันหลุดออกจาก launcher three two one go go หนึ่งหนึ่งเสมอครับ รอบตัดสินแล้วนะครับ คิดว่าใครจะชนะ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ three two one go go ผมขอชุดใหม่อีกรอบนะ อันนี้ชุดใหม่อีกรอบ ผมชุดเฮลไซช้าไป Three two one go go เฮลไซก็เป็นฝ่ายชนะไป นี่เจอกับวิสาดแอโร่ ผมจะชูซามูไร saber ลงก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาวิสาดแอโร่ลงตาม three two one three two one go go ผมขอชุดใหม่ผมชุดพลาด Three two one go go เวลาเบเบชนกันนะสนามจะมีไฟอย่างนี้มาด้วยครับ นี่สนามจะมีไฟตรงหลุมก็มีครับ เนี่ย มีไฟครับ นี่ มีไฟ หลุมนี้ก็มีครับ มีไฟ แล้วก็ได้เป็น อย่างนี้นะครับ เราจะ ชุดซามูไร saber ลงก่อน แล้วค่อยอันนี้ชุดวิสายโลตาม three two one go ชุด go ชุด วิสาแอโร่ก็เป็นฝ่ายชนะไปครับ เราตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะชนะ three two one three two one go ผมขอชุดใหม่ครับ ผมใส่เบเบตไม่แน่น three two one go go วิสัทแอโร่เป็นฝ่ายชนะนะครับ ทีนี้ซามูไร saber ต้องเจอกับ วิสาดรอด เก้าหกศูนย์สบิด เอ่มบิดฟรีบอลนะครับ three two one go go ผมขอชุด ครั้งหน้าผมขอชุดวิสาร้อนลงก่อนนะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้หา combo นะครับ คลิปหน้าผมจะรีวิวเจ้าตัววิสัทแอโร่นะครับ three two one go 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 ซามูไร saber โดนลงหลุมไปเลยนะครับ เหมือนเมื่อกี้จะ Extreme Dash มาชนเขาแต่ก็ไม่โดนก็เลยลงหลุมไปเลยนะครับ วิสลอสหมุนยึดครองใจกลางได้ดีนะครับ three two one go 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 ผมว่าวิสาลอส combo เนี้ยเป็น combo meta ซึ่งมันเก่งมาก three two one go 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 เมื่อกี้เกือบออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา combo กันนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกันเลยนะครับ เรามาเจอกันนะครับกับ Samurai Saber จะมาหา combo นะครับ combo นี้ผมเล่นเสร็จเรียบร้อยครับ ผมว่าใช้ดีนะครับ เป็นห้าหกศูนย์ คิดทุกคนคิดว่าใส่ bit อะไรครับ ต้องเป็น bit hexa อยู่แล้วครับ hexa เนี่ยจะช่วยเรื่องการทรงตัวนะครับ จะหมุนได้นาน ที่เราหมุนด้วยมือ นี่ครับ hexa ถ้าเราใส่กับ Hellhammer เนี่ย บวกกับห้าหก ห้าหกศูนย์นะครับ ที่เป็น ratchet ที่ทรงตัวได้ดี ว่าอันนี้ทรงตัวได้ดีมาก คลิปหน้าผมจะรีวิวเจ้าตัววิสาแอโร่ หมุนได้นานมาก นี่ครับ กับเจ้าตัว Samurai Saber วันนี้ผมต้องคงปิดคลิปไปไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ